กำลังจะไปทะเล ลมแรงมากมากทะเล ที่เนเธอร์แลนด์ ฮอลันดา โอ้ มีหาดทราย หาดทรายทะเลลมแห้งๆ ตั้งใจว่าจะมาปิกนิกทะเล ขนกับข้าวมากินข้าวแลงนำอยู่ทะเล ขณะนี้เวลา 18 ประมาณ 18 นาฬิกาแล้วนะเนี่ย โอ้ ลมแรง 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 มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ฮอลแลนด์แฮริงเลเกอร์ เคชอล นี่คือทางลง มองลงมองไปโอเพนยังไง ครับ ฮะ ยัง
ถามนัดสั่งนัดจะเจอบออยู่ของมิตรกัน
ว่า ทางลงทะเล ลมแห้งคือหยังนี่ โอ้ มีโรงแรมมีไกลตื้อบ่จักชั้น 10 กว่าชั้นเลย ปากทางลงก็มีร้านขายอาหาร ร้านขาย อะไรไส้กรอกไก่ทอดปลาหมึกทอด ปลาหมึกทอดประมาณนั้นละ เอ้ย ย่างลงมาสัมผัสทราย สัมผัสหาดทราย เออ แม่มันเห็นเขาก็เห็นมันก็สิโฉบมาแม่นบ่
มันบ่ย่าน
เออ นั่นแหล้ว เออ แดดยังแห้งอยู่นะแต่ว่าแดดบ่ฮ้อนเอิ้นว่าแดดฮ้อนแห้งๆมันแม่นฮ้อน โอ้ ย่างลุยทรายไป เขารองเท้าเขาเกือบทั้งรองใส่เนาะ ค่อยๆย่าง <laughs> เพิ่นบอกว่า เอาอาหารมากินข้างในระวังนกระวังนกจะมาญาดอาหารนำนกมันบ่ย้าน เออตัวนก นกนางนวลบ่ มันบ่ย้านเด้มันบ่ย้านคนเลย ก็เลยย่างขึ้นมาทางเทิงคือเก่าบ่ลงข้างล่าง ย่างไปกินข้าวข้างเทิง มายืนกินจังซี่ติหั่น มากินเทิงๆตั้งโต๊ะอัศวินโต๊ะกลมยืนกินมานี่ เออ เฮ็ดแบบนี้กินแบบนี้ เอา เอา กิน
Haben lange genug gesessen.
เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายมันทอดเนาะ เสียดายบ่มีตำบักหุ่งเนาะ <laughs> มีตำบักหุ่งกับไก่จังซี่เนาะ ว่ากันไป